ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ True Faster นะครับผม กลับมากันอีกแล้วสำหรับคลิปมีสาระสาระแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก่อนดูก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึงสัก สามร้อย ไลค์ให้พี่หน่อยละกันนะครับ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันนะครับผม เอาล่ะ มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ นี่คือสิ่งที่พี่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ นั่นก็คือตัวฟาร์ม Villager ของเวอร์ชั่น Minecraft เอ่อ ถ้าเป็น Bedrock Edition ก็จะเป็น Beta หนึ่งจุดสิบ นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน สิบจุดศูนย์จุดสี่ เนาะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเป็นของ เอ่อ Java เนี่ย มันเป็น หนึ่งจุดสิบสี่ นะครับ แต่ว่าณเวลานี้ Snapshot มันยังไม่บอกว่ามีไหมนะครับ ก็นี่เป็น คอนเซปต์ฟาร์มแบบใหม่นะครับผม ซึ่ง เอ่อ แบบเก่ามันพังไปแล้วนะครับ จากที่พี่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ และมันต้องแก้เยอะมากจริงๆ จนกระทั่งผมก็ไปเจอนะครับ ว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณช่อง Kenneth Du เลยนะครับ ผมอ่านชื่อเขาน่าจะผิดแน่เลยว่ะ ช่างมันเถอะนะครับ ก็เขาเสนอไอเดียมาประมาณนี้ ผมก็เอามา adapt ใส่ของผมนะครับ นั่นก็คือตัว เอ็น พี ซี ถ้าน้องๆรู้จากคลิปก่อนๆหน้านี้ที่พี่เคยทำนะครับ เอ็น พี ซี พวกนี้ จะ ต้องมีเตียงนอนของมัน โดยเตียงนอนของมันเนี่ยจะต้องมีบล็อกคุม จากแสงอาทิตย์นะครับ ก็เพื่อที่จะจองเป็นบ้าน สมัยก่อนมันใช้เป็นอะไรนะ มันใช้เป็นประตูใช่ไหม วางประตูเยอะๆ ก็มีลูกได้แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ แต่สมัยนี้มันไม่ได้นะครับ ต้องเป็นเตียงนะครับ และที่สำคัญคือลูกมันก็ต้องมีเตียงนอนให้กับลูกมันด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าลูกมันยังอยู่เนี่ย มันก็จะไม่สามารถมีอะไรนะ มีลูกตัวต่อไปได้นะครับผม แต่ณที่นี้พอ มันมีลูกปุ๊บ ฟาร์มที่ผมทำขึ้นมาตรงนี้ ผมจะส่งตัวลูก เอ็น พี ซี เข้าไปสู่ใน Nether ซึ่งเกมมันก็จะมองว่า เอ้ย ตัวลูกหายไปแล้ว มันก็จะมีเตียงว่างอยู่หนึ่งเตียง นะครับผม แบบอื่นไม่ได้นะครับ ผมลองแล้ว ผมลองส่ง เอ็น พี ซี ไปไกลๆ แบบไกลสุดลิบหูลิบตา <laughs> ก็ทำไม่ได้ ผมก็ยังงงๆอยู่นะครับ สุดท้ายคือก็ต้องยอมกลับมาใช้โมเดลนี้นะฮะ โมเดลที่ใช้ประตู Nether เข้าไปนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้นะฮะ ณ จุดๆนี้ก็จะมีตัวลูก เอ็น พี ซี วิ่งเล่นกันสนุกสนานเต็มเลย เพราะผมลืมล้อมเอาไว้นะครับ น้องๆก็อย่าลืมล้อม ประตูเอาไว้ก่อนที่จะสร้างฟาร์มด้วยแล้วกันนะครับผม ก็คร่าวๆก็คงมีเท่านี้นะ แล้วก็ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ตรงนี้สองตัวนะครับ ให้อาหารเป็นแครอทก็ได้นะครับ ผมจะชอบเป็นให้เป็นแครอทนะครับผม เพราะว่ามันค่อนข้างชัวร์เนาะ พอมันมีลูกเสร็จปุ๊บ ลูกก็จะร่วงลงมาน้ำแล้วก็เข้าไปประตู Nether นะครับ ซึ่งมันก็ถูก เตียงก็จะล้างไปว่า เอ้ย เตียงนี้ไม่มีเจ้าของ อ้าว เพราะพวกนายจะขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามันหลุดมาอย่างนี้เราก็ต้อง กำจัดทิ้งนะฮะ ตายซะ ให้มันรู้แล้วรู้รอด โอเค ถ้าเกิดว่า เอ็น พี ซี ตัวเมื่อกี้มันยังอยู่นะครับ ไอไอสองตัวนี้มันจะไม่ยอมมีลูกกันนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยต้องเป็นตอนกลางวันด้วยเท่านั้นเนาะมันถึงจะมีลูกกันได้นะครับตอนกลางคืนมันจะไม่มีลูกนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ time set night ปุ๊บ มาแล้วครับมันจะไม่สนใจเรื่องมีลงมีลูกครับมันจะจ้องเตียงพยายามขึ้นไปนอนบนเตียงให้ได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เห็นใจมันนะครับ มันจะมีลูกเฉพาะตอนกลางวันเท่านั้น set time เป็น day ใหม่อีกรอบปุ๊บ รอแป๊บหนึ่งครับ มันอาจจะยังงงงกงกงกันอยู่ หรือให้แครอทเพิ่มก็ได้นะฮะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ ไม่เอามันเน่า นี่ครับกลับพร้อมกลับมามีลูกกันอีกแล้วนะครับโอเคเมื่อเล่าวิธีการทำฟาร์มกันคร่าวๆไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันดีกว่าเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับผมขั้นแรกนะฮะน้องๆก็ต้องมี นี่ก่อนครับ อ่าหนึ่งจุดตรงนี้จะเป็นจุดที่ เอ็น พี ซี จะอยู่นะครับผมหลังจากนั้นแล้วเนี่ยน้องๆก็ต้องทำพื้นที่ล้อมรอบไว้นิดหนึ่งนะครับผมความกว้างขนาดสามคูณสามนะฮะแล้วก็มีบล็อกห้าคูณห้ามาอีกทีหนึ่งนะครับณตรงนี้เราจะวาง Obsidian นะฮะทำประตู Portal นะครับ ขนาดสามคูณสามเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดมี Obsidian ไม่พอเอาอันนี้วางอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับเหมือนวางไว้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ จากนั้นแล้วเนี่ยจุดที่ เอ็น พี ซี เราจะอยู่นะฮะเราจะต้องวาง Half Slab ลอยขึ้นมาอย่างนี้หนึ่งบล็อกนะครับ แล้วก็ปิดเอาไว้ แบบนี้นะฮะ อย่างนี้ตัดอันนี้ออกก็ได้เผื่อของคนไม่พอนะครับจากนั้นแล้วน้องก็ต้องทำตัว ที่วางเตียงนะครับ วางไว้ระดับเดียวกับ จุดยืนของ เอ็น พี ซี เลย นะครับผม น้องๆก็ต้องการเตียงนะครับสีอะไรก็ได้มาสามอัน หนึ่ง สอง สาม แล้วเอา ตัวบล็อกวางทับเตียงเอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเทน้ำแต่ก่อนเทน้ำเราต้องจุดไฟปั๊บเรียบร้อยนะครับ แล้วก็วางบล็อกให้มันสูงสักสองบล็อกนะครับป้องกัน เอ็น พี ซี ตัวลูกมันโดดหนีนะครับ จากนั้นแล้วเราก็เทน้ำ เรียบร้อยนะครับผม ในระหว่างนี้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยน้องจะทำรั้วทำอะไรเป็นที่กั้นเอาไว้สำหรับรับตัวลูก เอ็น พี ซี ก็ได้นะครับก็อันนั้นก็น้องไปดีไซน์กันเอาเองได้เลยนะครับไม่ปิดกั้น แต่ที่แน่ๆคือเราจะต้องมี เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้ทั้งหมดสองตัวนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็นไข่ เอ็น พี ซี เอาลงมานะฮะ จะสังเกตว่ามันมีประกายสีเขียวนะครับผม พอมีประกายสีเขียวเสร็จปุ๊บ มันก็จองเตียงเรียบร้อย มันพร้อมที่จะมีลูกแล้ว เราก็ทำการโยน ปกติผมจะชอบชอบโยนแครอทให้มันนะครับผม เพราะส่วนมันจะชัวร์ๆค่อนข้างชัวร์ แล้วมันก็จะมีลูกครับ แล้วพอมันมีลูกเสร็จปุ๊บ ลูกก็จะออกมาตรงกลางนะฮะ มาไหม รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตัวลูกออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะเดินตกนะฮะ เดินตกลงไปตรงกลางตรงนั้น เอ้ย ลงน้ำนะครับผม ถ้าเกิดว่าอยากให้ชัวร์ๆก็สามารถใส่ trapdoor ด้านข้างได้ แต่ต้อง trapdoor แบบหดๆอย่างนี้นะครับ เอ็น พี ซี ตัวลูกมันจะ หล่นแล้วก็หายไปแล้ว <laughs> มันจะหายไปอยู่ใน Nether นะครับผม แต่ว่าตัว เอ็น พี ซี พ่อแม่นี่ก็พร้อมที่จะผลิตใหม่ได้ทันทีเลยนะครับ โอเค อยู่ไหนวะ นี่หนูน้อยก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ น้องๆจะล้อมรั้ว หรือว่าทำรางรถไฟย้ายมันไปที่ไหนก็ได้นะครับ แต่น้องต้องเอามันเข้า Nether นะครับ เป็น กฎข้อหนึ่งเลยนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าอยากให้มันมีลูกอีก น้องก็ต้องรอให้เช้านะครับ แล้วก็ให้อาหารมันอีกรอบนึงนะครับ แครอทเหมือนเก่าได้อย่างนี้นะครับ มันก็จะพร้อมมีลูกทันทีเลย นะฮะ มาไหม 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 มาซี่ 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 มาแล้วตัวลูกครับ แล้วก็ล่วงไปแล้วนะฮะ โอเค ตรงนี้มันอาจจะรอ cooldown อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ หรือว่าไม่เว้ย มีลูกต่อได้ทันทีเลยนะครับ แล้วมันก็จะไปเรื่อยอย่างนี้นะครับ ตราบใดที่เรายังให้อาหารมันอยู่เรื่อยๆนะครับผม เอาอีกก็ได้อันนี้ ฮึบ มาแล้วครับตัวลูก แล้วก็โดนเบียดล่วงลงไปด้านล่างเข้าสู่ Nether portal ไปแล้ว เรียบร้อยนะครับสำหรับฟาร์ม เอ็น พี ซี ฟาร์ม Villager ของเรา นะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามพี่ด้วยละกันเนาะ นะฮะคลิปมีสาระแบบนี้จะมาบ่อยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นไปได้นะ <laughs> ก็กดกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปของพี่ที่มีสาระแบบนี้ นะครับผม โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ก่อนละกัน แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ